โอ้โหตัวนี้มันลอยอยู่บนกลางอากาศเลยเป็นหมับเลย เบรก ปึ๊บสองตัวเลย แหม หมดไปไปแล้วไม่มีเบรกมีปีคุยเรือโอ้โหตาย
เก็บหอยกันครับ หอยเยอะ โอ้โห หอยเชอรี่ อ่ะเซง
หอยเนี่ย
เบลเลอร์เลย
เดี๋ยวนี่
เออ
นี่ไง หอยสตรอเบอรี่
หอยอยู่ใต้บัว ใต้ใบบัว เนี่ยลุง
โอ้โห
บานตะไทยครับ อุดมสมบูรณ์มาก
ดูบัวชั้นสิ
<laughs> มีทุกอย่าง
อะไรล่ะ
เซลฟี่เซลฟี่
กุ้งหอยปูปลา
เออ
เออ
<laughs> ไหนได้เยอะยัง ไปดูหน่อย
ครึ่งแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวแท็กให้ไม่เป็นไรต้องกลัว
ส่องไหม
โอ้ยตัวนี้ตัวโต
ไหนลุง
นี่ตัวนี้ตัวโตนั่นเลย
มันร่วงมาแล้วมั้ง นี่ไง
โอ้โหเส้นเท่าขาอ่อน
โอ้โห
โอ้ใหญ่อ่ะ
โอ้โห
โอ้ย ดู
โอ้โหเส้นนี้กี่บาทเนี่ย
หืม
ตัดออก <laughs> ได้10 20 บาทอยู่นะเนี่ย
อืม
อ่ะ
ฮะ
โอ้
โอ
โอ้โห
ย
้
มันอวบอย่างเงี้ย
นี่ก็อ่อนเหลือเกินเนี่ย
ถึงว่าแล้วเขาก็มาเก็บแป๊บเดียว ไปเป็นกระสอบเลย
แล้วจะวางตามยาวด้วย
เออวาง
วางระวังหักโบย
โอ้ทำไมมันยาวซะล่ะ
ต้องหลบขา
เอาเข้าไว้ในขา
อืม
โต๊ะมาไว้ดิ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเอาคัดเอาอย่างใหญ่ๆเลยอ่ะ
นี่ไงเนี่ย
หืม
ดึงเลยเนี่ย
เนี่ยนะ
เล็กๆไม่เอาต้องการใหญ่ๆ
อืม
เอ้ย
เอา ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้เออ
เอาฝั่งนี้ด้วยเหรอ
เอาฝั่งไหนก็วางนะ
อันนี้ก็เอาได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ เปิดใบบัวเด้อเอ้ย
โอ้โห
ตกใจ
ดึงทีแต่คว่ำ
ดังนุบเลยนะ
โอ้
โอ้ยมันแบนเดี๋ยวไปไหนต่อ
แล้วลุงไม่ไปดูนะไม่ดูบ่อ
นี่ไง
อ๋อไปอยู่ฝั่งนี้เหรอ
เออ
แล้วเราจะข้ามมายังไงอ่ะเวลาเราจะมาสูบอ่ะ
ก็เอารถ วิ่งมาทางนู้น
เหรอ
รถไถเรามา
โอ้โห
ลุงมีที่จอดเรือไหมเนี่ยลุงจะข้ามไปดูไหม
ไม่ข้าม
อ๋อ
มองแค่นี้ก็รู้ เก็บหอยดีกว่าเสียเวลา ก็ดูแล้วก็ไม่ทำอะไรมัน
<laughs>
ไอ้โอ้โหดูในใบดูเนี่ยตัวเบลอนี่
โอ้โห ครับ
เดี๋ยว
หอย
ไอ้ทางหน้าก็ดึงไอ้หลังก็เก็บหอยนี่ก็โครม
<laughs>
ตะโครมไป โอ้ยอันนี้ไม่เอา
อ้าวทำไมอ่ะมันเป็นไง
มันไม่ดีแล้วไม่
มันเปรี้ยวน้ำ
อ๋อ
เอาไอ้มันลำกลมๆอวบๆ
เออจับรูปๆดูอ่ะกลมๆป่ะ เอออย่างนั้นนะ
เดี๋ยว
ตกลงจะเอาสายบัวแล้วใช่ไหมหอยไม่เอาแล้วใช่ไหม
เอาเรื่อยไปแหละทั้งหอยทั้งบัวแหละเนี่ย
เอาเลย แต่ว่าสายบัวก็เอาสักกำหนึ่งไง
อุ้ยจริงหอยช่วงนี้หอยเยอะจริง
เออไปเยอะเออหอยตัวใหญ่
หอยตัวใหญ่เอาหอยก่อน
อืม
<laughs> หอยเยอะจริง
เก็บหอยเลยเปิดเลยเออ
มันไม่มีอยู่ใต้ใบอ่ะ
ฮะ
มันไม่มีอยู่ใต้
มีเมื่อกี้เยอะแยะเลย ร่วงไปหมดแล้วมั้ง โอ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องกลัวลุงไม่ต้องตกใจไม่มีอะไร
โอ้ยนี่มันก้าน
โอ้ยไม่ดี
ลุงยิงฟันอ่อนอยู่
<laughs> เฮ้
<laughs> ไม่ต้องตกใจไม่มีอะไร
ย โอ้ย
โอ้ย <laughs> โอ้ยบอกไม่ต้องตกใจ
ดึงก็บอกกันบ้างสิโอ้ย ดึงอย่างเงี้ย
ตกใจทำไมเนี่ย
ไอ้คนหน้ากันดึงจัง
โอ้ย
จะดึงบอกด้วยนะ
ไอ้นั่นยังไม่เอา
ฮะ
อันนั้นไม่เอาเอา
นี่แก่แล้ว
ตูมมันอ่ะตูมอ่ะบัวตูมบัวบานอ่ะเออ
อ๋อตุ่มๆเล็กๆเนี่ยนะ
นั่นละอย่างนั้นละสวย
ไหน
ดึงแล้วนะ
เลย
จะดึงบอกด้วยนะจะเตรียมตกใจ
สวย
อ่ะ
<laughs> ไม่ทัน
นั่น
โทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวล่วงน้ำอ่ะ
ตั้งตัว
อย่างเงี้ยสวยเลยดึงมา
ไป
เออ
เดี๋ยวกลับไปตัน
โอ้ยมันเป็นก้านเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ได้ใช้ได้เอาเก็บแล้วโอ้โหหอยตัวลอยอยู่เลย อันนี้เอ๊ะ มันก็เสียดายเนาะ
เอานี่ไงลุงหอย
มันก็เสียดายนะเนี่ย เอาขึ้นไปแล้ว
ฮะ เสียดายลุง ไปฝากใครบ้าง
แจกโอ้โหบัวไอ้หอย
หอยบานเลยหอยอ้วนอวบอวบอ้วนๆเลย
โอ้
ดูดิไปกระตุกเลยฮะ โอ้โห
ทำไมหอยแถวนี้มันลอยวะ
ตรงนั้นไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาลงไปกวนเอาสายบัวไงมันจมแล้วแต่ตรงนี้มันเขาไม่ได้เอามาถึงไกล
มันจม มันจมแล้ว
ตัวอวบๆอ้วนๆเลยครับ
ดูดิ
นี่เนี่ยลุง
อย่าเพิ่งดึงเด้อ
<laughs> ลุงกำลังเอียงอยู่
จับ กำลังเอียงเนี่ยเนี่ยที่มือเนี่ย เห็นรอยอยู่นั่นโอ้โหเนี่ยรอยตัวเบลอเบลอ
เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ยเพียบเลย เนี่ยข้างหน้าเนี่ย 3-4 ตัว
แล้วโทรศัพท์ร่วง
ไม่ร่วงแล้ว
กระโดดลงไปเองนะ
นั่น <laughs>
บอกไว้ก่อน
โอ้ยลุงเป็นมนุษย์กบไม่ต้องกลัวลุง
โอ้โทรศัพท์มันจะเสียดิ
ไม่เสียแล้วรุ่นนี้ซื้อมาละ
อือฮึ
จ่ายเงินไปแล้วล่ะ ลุงหาจริง 3-4 เครื่อง ขี่วิบาก
ไปต่อ
รถก็ชนกันจะวิ่งมาดูเขาที่ไหนได้ไม่คุ้มค่าเลยโทรศัพท์
ทำไมล่ะ
โดนด่าชิบหาย ใช้อะไรเปลืองนะโอ้โหลอยเลยลอยเลย
แดดเริ่มร้อนแล้ว
ตังกูกักตังโดนไม่ตายเลยร้อยร้อย ร้อยร้อยละ
ตัวใหญ่มาก <laughs> มีทุกไซส์
ร้อยหนี
ครับ เดี๋ยวไปต่อเนาะ